Korokke ปูอัดจานยักษ์นะครับ
ฉีกให้ดูไส้นะฮะ อื้อหือ คือมันเป็นเส้นทั้งปูอัดทั้งชีสเลยอะ เฮ้ย อร่อยจริงว่ะ
ฮะงานฝีมือ
เออโคตรดี
อันนี้สูตรคุณยาย
ส่งคุณยายเลยเหรอ
วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์ใหม่นะผมจะทำอาหารจานยักษ์ตามคำ request ของโป้งนะโดยผมจะไม่รู้เลยนะว่าผมจะทำอะไรมาก่อนอ่ะโป้งวันนี้อยากกินอะไรจานยักษ์
เอาที่มันแปลกๆเลยอะคือกะเพราอะไรมันก็ง่ายไป
เออ อืม
ผมเห็นคอนเทนต์หนึ่งในโซเชียลเดี๋ยวนี้นิยมมาก
อ่า
Korokke ปูอัดชีส
ฮะ
Korokke ปูอัดชีส
กูขออีกรอบหนึ่งอะไรนะ
Korokke ปูอัดชีส
Korokke ที่มันเป็นมันฝรั่ง
มันฝรั่งชุบแป้งทอดแล้วมีชีสอยู่ข้างใน
เอางั้นเลยเหรอ
เออรวมกับชีสด้วยอ่ะเออมันทำอยู่
อืม
คุณต้องหัดดูโซเชียลบ้างนะเนี่ยไม่ใช่นั่งดูแต่หนังโป๊
ทำได้โป้ง อย่า ไม่ <laughs> ใช่อย่าดูถูกสูตรเนี้ยผมอะได้มาตั้งแต่สมัยคุณยายยังอยู่
คุณยายคุณอยู่ยังไม่มีปูอัดเลยจริง
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูได้เดี๋ยวลองดูว่าผมจะทำได้ไหมเดี๋ยวผมก็ได้ไปแกะสูตรจากตำราของคุณยายนี่แหละ
ๆโอเคได้ครับ
โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับ ใส่เนยลงไปนะครับ คนให้ละลาย อันนี้คือขั้นตอนการทำซอสนะครับอันนี้ศึกษามาจากตำราของคุณยายนะฮะใช้เนยเค็มละลายดีแล้วนะแป้งข้าวโพดนะครับใส่ไป ค่อยๆใส่ค่อยๆคน นมจืดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนื้อครีมของเรานะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปทำตัว Korokke กันนี่แค่เนื้อครีมก็น่ากินแล้วนะหอมเนยหอมนมมาก ไอ้โป้งชอบแน่ ไปครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นปูอัดฉีกนะฮะนี่ ฉีกเป็นเส้นนี้เลยนะฮะ ต้นหอมซอย ใส่ไป พริกไทยนะฮะ เกลือนะครับ เยอะหน่อยปูอัดหนึ่งกิโล ซอสที่เตรียมไว้นะครับเทไป โอเคประมาณนี้ ต่อไปมอสซาเรลล่าชีสขูดนะครับใส่ไป คลุกให้เข้ากันนะครับขยำเลย คุณยายต้องภูมิใจในตัวผมนะฮะคุณยายบอกกูไม่รู้เรื่องอะไรกับมึงเลย <laughs> ไม่อร่อยโทษยาย อืม เรียบร้อยพอเข้ากันดีแล้วนะฮะนี่เป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วเราไปชุบแป้งทอดกัน นี่ประมาณนี้ เราก็จะได้ออกมาสองจานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับไอ้โป้งนี่ขอเมนูยากเลยต่อไปเรามาชุบแป้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังกันครับแป้งให้ทั่วนะครับประมาณนี้ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็มาชุบไข่นะครับ เกล็ดขนมปัง นี่ฮะประมาณนี้นะฮะตั้งที่เดิม ลงทอดนะครับอืม อ่า น่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Korokke ปูอัดจานยักษ์นะครับโป้งพร้อมกินยังโป้ง
พร้อมแล้วครับ
มา
ลองกินนะฮะ Korokke ปูอัดชีสฝีมือปั้นนะฮะน่ากินมากเดี๋ยวผมลองกินเลยนะ นี่นะฮะ อือหือ อืมอร่อย
เป็นไงบอกแล้วฝีมือ
อร่อยมากดูไฟข้างใน โหอันนี้อร่อยจริง ดีอ่ะดีร้อนๆยิ่งดีนะจริงๆทั้งปูอัดทั้งชีสนะฮะไปฮะ อือหือจริงๆอันนี้อยากให้ทุกคนได้กินนะแล้วทำง่ายด้วยอีกคำฮะ ฉีกให้ดูไส้นะฮะ อือหือ คือมันเป็นเส้นทั้งปูอัดทั้งชีสเลยอะ ไปฮะ ต้องบอกว่าอร่อยจริงไอ้ปั้น นานๆทีผมไปกินของคุณแล้วผมจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
นะงานฝีมือ
เออโคตรดี
อันนี้สูตรคุณยายไง
ส่งคุณยายเลยเหรอ คือถ้าทุกคนเข้าใจอะปกติ Korokke จะเป็นมันฝรั่งนะฮะแต่นี้เปลี่ยนเป็นปูอัดแทนนะก็จะแป้งน้อยลงด้วยแล้วก็ได้โปรตีนด้วยนะฮะแถมที่สำคัญอร่อยแล้วรสชาติของปูอัดอ่ะมันลงไปในตัว Korokke ด้วยคืออร่อยมากฉีกให้ดูอีกอันนึง อืม คืออร่อยมาก ครับก็แนะนำนะฮะเมนูนี้สาวๆคนไหนอยากทำกินที่บ้านหรือถ้าเกิดทำไม่เป็นอ่ะมากินที่บ้านพี่ได้นะก็เป็น Korokke ปูอัดชีสนะฮะมากินได้เลยอร่อยมากเป็นเมนูแบบง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านวัตถุดิบก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อแถวบ้านเลยนะฮะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคอมเมนต์กันมาได้นะแบบโป้งทำให้ปั้นกินหรือปั้นทำให้โป้งกินอะไรอย่างงี้นะฮะได้เมนูที่สร้างสรรค์และอร่อยด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยอร่อยจริงลองลอง